นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พ่อแม่ลูก ผูกพัน ฉันสายเลือด พ่อแม่เครียด ลูกแย่ กุญแจไข เอาทรัพย์สินของกินใช้ ได้หาไว้ พวกมือไว ใช้สมอง จ้องเอาเอ่ย เจริญสุขเจริญธรรม ผู้ที่สนใจธรรมะ ในรูปแบบของอาตมาภาพ วันนี้ เป็นวันที่สิบสองสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันธรรมสวนะ และเป็นวันแม่แห่งชาติ คำขวัญพระราชทาน วันแม่แห่งชาติ พระราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานไว้ว่า รักเอ๋ยรักลูก แม่จึงปลูกคุณธรรมให้รักษา ลดความรักพรวนความดีมีเมตตา ลูกเติบใหญ่แทนคุณค่าของแผ่นดิน คุณธรรมในที่นี้ ได้แก่คุณธรรมของผู้ใหญ่ ที่ปลูกให้ลูกลูกหลานหลานทุกคนนำไปประพฤติปฏิบัติ คือพรหมวิหารสี่ เมตตาความรักใคร่ ปรารถนาจะให้ลูกลูกทุกคนนั้นเป็นสุข กรุณาความสงสาร คิดจะช่วยลูกลูกทุกคนให้พ้นทุกข์ มุทิตาความพลอยยินดี เมื่อลูกลูกทุกคนได้ดี คือมีอยู่มีกิน อุเบกขา ความวางเฉย ไม่ดีใจไม่เสียใจในเมื่อลูกลูกถึงความวิบัติ นี่เป็นคุณธรรมของผู้ใหญ่ ที่จะปลูกให้ลูกลูกทุกคน ดังนั้นพ่อแม่จึงลดความรัก พรวนความดีมีเมตตาให้บรรดาลูกๆตั้งแต่เล็กๆ เมื่อลูกเติบใหญ่ก็ต้องแทน พระคุณของท่านหรือแผ่นดิน คำว่าทดแทนพระคุณ หรือแผ่นดินนั้น ได้แก่ทำมาหากินในทางสุจริต คนโบราณเขาจะแนะนำสั่งสอนลูกหลานว่า ถ้ารักแผ่นดินแล้ว อย่าทำลายป่าไม้ อย่าย้ายที่อยู่ หรือ อย่าขายที่ดิน เพราะเราเกิดมาจากแผ่นดิน ก็ต้องรักษาพื้นแผ่นดิน ที่ปู่ย่าตายาย ได้ให้เป็นมรดกแก่ลูกหลาน เพื่อใช้ทำมาหากิน ถ้าขายแผ่นดินไปแล้ว สมัยนี้จะซื้อคืนนั้นมันยาก เพราะที่ไหนไหนจะแพงทั่วราชอาณาจักร เช่นเราขายสิบไร่ ถ้าไปซื้อในที่เจริญ ก็จะเพิ่มทุนโดยที่ใช้เงินมาก บางทีเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน ได้แค่งานสองงานเท่านั้นเอง ลูกลูกหลานหลานเมื่อเกิดใหม่ใหญ่หลัง ก็หมดโอกาส ที่จะมีทุนมีรอนนั้นมาซื้อได้ ดังนั้นต้องอดทน ดูแลสินทรัพย์ ที่ไร่ที่นาที่ปู่ย่าตายายนั้น มอบมรดกให้ลูกให้หลานทำกิน เมื่อทำกิน พอลืนตาอ้าปากได้ หรือบางครั้ง ก็จะรวย โดยที่ทำพืชเศรษฐกิจอันนั้นอันนี้ไม่กี่ปี ก็สามารถที่จะเห็นเงินล้าน หรือเป็นสิบสิบล้าน เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายบ้านย้ายที่ดินไปไหน ขออย่างเดียวคือทำคุณงามความดี ดูแลที่ดินเราให้ดีๆพยายามศึกษาหาความรู้จากท่านผู้รู้ ว่าจะใส่อะไรลงไป ในพื้นไร่พื้นนา ที่จะไม่มีศัตรูมารบกวน โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีฆ่าแมลง ตัวนั้นตัวนี้ ก็ต้องพยายามศึกษาหาความรู้ เช่นสมัยนี้จะมีนักปราชญ์ราชบัณฑิต แนะแนวทางให้ทำเศรษฐกิจพอเพียง พอเลี้ยงตนได้แล้ว จึงจะขยับขยาย หาซื้อที่ใหม่ เรียกว่าแผ่นดินออกดอก ถ้าคนไหนทำตามท่านผู้รู้ ก็สามารถที่จะอยู่ตามไร่ตามนา กับพืชเศรษฐกิจที่เรานั้นแสวงศึกษาหาความรู้ จากผืนแผ่นดิน ที่เป็นของปู่ย่าตายาย ให้ใช้ทำมาหากิน เรียกว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำจะทำให้เราไม่อดไม่อยาก ในเรื่องที่อย่าตัดต้นไม้อย่าขายที่ดิน อย่าหมิ่นทำกิน ในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในไร่ในนาเลี้ยงปูเลี้ยงปลา เอาไว้รับประทาน โดยที่ไม่ต้องหางานที่อื่น แค่อยู่กับไร่กับนาจิตใจก็สดชื่นแล้ว นี่เป็นคนยุคใหม่ อย่าย้ายที่อยู่ และอย่าอายทำกิน ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว ไม่เห็นรวยสักที อันนี้ก็อย่าไปคิด ที่ทำไม่รวยสักทีนั่น เพราะว่าเอาทรัพย์สินจากไร่จากนา เอาไปเล่นการพนันเสียมากกว่า จึงไม่เจริญรุ่งเรือง แล้วมาโทษไร่โทษนา พูดง่ายง่ายก็อยากจะขายที่ไร่ที่นาเอาเงินไปเล่นการพนันนั่นเอง อยากรวยทางลัด แต่กลับซวยทางรัฐหมดเนื้อหมดตัว อันนี้ก็เพราะว่าความคิดนั่นเอง ที่ทำให้ลูกลูกหลานหลานรักษาที่ไร่ที่นาไว้ไม่ได้ เมื่อพายแก่ขึ้นมา ลูกที่เกิดใหม่ใหญ่หลัง ไม่มีที่ดินทำกิน จะต้องละเหเร่ร่อน เหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อน ที่ไม่มีที่พักผ่อนหลับนอน แม้แต่ซุกหัวก็ไม่มี อันนี้นกขมิ้น แต่ถ้าคนนั้นซ้ำร้ายไปกว่ายิ่งนกขมิ้น เพราะนกขมิ้นนั่นกินหนอนกินแมลง หาเศษอาหารตามป่าเขาลำเนาไพรกินได้ แต่คนสมัยนี้จะไปหากินอย่างนกขมิ้นเหลืองอ่อนนั่นก็คงจะไม่ได้ เพราะจะทำให้ผู้ที่มีหน้าที่ดูแล ได้รับความอับอาย ผู้ที่เขามีหน้าที่ดูแล เขาก็จะต้องมีงานมีการให้ทำ ถ้าไม่ทำงานก็คงจะไม่เลี้ยง เลี้ยงไปก็ไม่มีประโยชน์ คิดให้ดีๆก็แล้วกัน สำหรับผู้ที่ขี้เกียจทำงาน แล้วขี้เกียจในการเป็นลูกน้องของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าไม่หวังพึ่งเขา เราก็ต้องพึ่งตนเองให้ได้ ไม่หวังพึ่งพ่อแม่ เราก็อย่าไปเที่ยวหาแย่ ทรัพย์สินของพ่อแม่ พ่อแม่เผลอก็เอาลูกกุญแจนั้นไข แม้แต่ท่านเอาใส่หีบ ใส่ห่อ ใส่ห้อง ใส่ลูกกุญแจไว้ ก็ไขเอาทรัพย์สินหรือของกินใช้ ที่หามาไว้ แกก็หวังจะให้ลูกคนไหนที่ขาดเขิน หากินไม่ทันปากทันท้อง แกเห็นว่าจะช่วยได้ แกก็เอาให้คนนั้นไป แต่พวกที่มือไว ก็หาวิธีใช้สมองจ้องเอา ทรัพย์สินของพ่อแม่ อันนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน สำหรับผู้ที่มือไว ใช้แต่สมองคิดอ่านไปวันๆ ว่าจะจ้องเอาเงินที่ไหน เอาทองที่ไหน อันนี้ก็คิดไกลตัวเสียก่อน หาตามบ้านตามช่องพี่น้อง ว่าคนไหนมีอะไร เลยเป็นภัยสังคมกับพี่น้อง แม้แต่ไปอยู่ที่ไหนก็เป็นภัยสังคม ในหมู่บ้าน ในตำบล ในอำเภอ ในจังหวัด ในประเทศ เพราะตนเองนั้นมีอาการทำไม่เหมือนคนอื่นเขา เพราะไม่มีวิริยะขยัน ในการทำมาหากิน เพียงแต่จะงัดจะแงะ จะฉกจะลักจะจี้จะปล้นของคนอื่นมาเป็นของตัว หรือไม่อย่างนั้นก็ใช้เล่ห์ใช้กล ใช้กลไม่ได้ก็ใช้เวทมนต์ ใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็จะต้องทำโจรกรรม เห็นมีดาดดื่นไป ไม่ว่าสังคมไหนๆเลยทำให้ บ้านนั่น ตำบลนั่นอำเภอนั่นจังหวัดนั่น ประเทศนั่น อยู่ยาก ทำให้เศรษฐกิจนั่นตกต่ำเพราะว่าพลเมืองในประเทศนั้นๆทำแต่ทุจริตผิดศีลธรรม ประเทศไหนๆก็ไม่อยากคบค้าสมาคม ทำให้ประเทศนั้นๆเลยเป็นที่รังเกียจในสมาคมโลก ก่อนที่เขาจะสนับสนุนอะไรลงไป แต่ละประเทศ เขาก็จะต้องดูคนในประเทศนั้น มีศักยภาพ มีความสามารถขนาดไหน ที่จะเอาเงินเอาทองให้ไป พัฒนาในประเทศ ถ้าเขาคิดว่าไม่ได้คืน พื้นที่ในประเทศนั่นแถมยังไม่มีราคา ไม่มีค่าอะไรเลย แม้แต่ในพื้นดิน ในมหาสมุทร ก็มิได้มีค่าดังนั้นเขาจึงสอนธรรมะให้ประพฤติปฏิบัติ ในเรื่องเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือพรหมวิหารสี่ ให้ไปประพฤติปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่าไปคิดอย่างไรอย่างหนึ่ง ที่จะหาทรัพย์สินโดยที่ไปแย่งไปชิงของเขามา อันนี้ไม่สมค่า คุณงามความดี ที่จะตอบแทนแผ่นดินได้ มีแต่จะทำให้แผ่นดินนั้นทรุดไปเรื่อยๆ ก็คิดให้ดีๆก็แล้วกัน สำหรับผู้เป็นลูกๆทุกคน สมดังกับอาตมาภาพ ได้ตั้งคำกลอนไว้เบื้องต้นว่า พ่อแม่ลูกผูกพัน ฉันสายเลือด พ่อแม่เครียด ลูกแย่กุญแจไข เอาทรัพย์สินของกินใช้ ได้หาไว้ พวกมือไว ใช้สมองจ้องเอาเอ่ย พูดมาสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เจริญพร
ข้าในนามประเพณี คำโบราณ ข้าขอการยามอาถรรพ์เลี้ยงแผ่นดิน
ตาผู้ไพรแอ่งน้ำใส ชายหาด
ยามแห่งศักดิ์สิทธิ์
ใน
ตำนานความ
สรรพสิ่ง